สวัสดีครับท่านผู้ชม พ้อกันอีกหนึ่งคลิปนะครับ กับคลิปยายกองสีนะครับ ในงวดวันที่ 1 เมษายน 2565 นะครับ งวดนี้ยายกองสีเพิ่นจะได้เลขตัวใดนะครับเนาะงวดที่แล้ว69เน้นๆมานี่ก็ หลุดไปนะครับเนาะไปออก67กัน งวดนี้ยายกองสีบอกว่าแน่นอนเลยเนาะวันนี้ จะเป็นตัวใดเดี๋ยวช่างเต่าจะพาท่านผู้ชมไปรับชมตัวเลขของยายกองสีกัน ท่านผู้ชมเขามารับชมแล้วก็ขอหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์นะครับเนาะเพื่อเป็นกำลังใจที่สำคัญก็กดติดตามให้กับช่างเต่านำด้วยนะครับ ไปครับเราไปเบิ่งตัวเลขของยายกองสีในงวดวันที่ 1 เมษายน 2565 ครับ ไปครับ
ค่ะท่านผู้ชมมื้อนี้ก็จะพามาถามตัวเลขยายกอง เพราะว่า FC แฟนคลับก็ยังตามอยู่เนาะเป็นจังไดคะยายกองฝันดีบ่งวดนี้
ฝันดี
ฝันดีฝันว่าจังไดยับมาใกล้ๆอย่าไปบอกไกลๆ
เอ้าฝันดีดีซื้อเลขนำแม่วิทย์ก็ฝันแหม ฝันว่าเห็ดเผาะออกหลายหลายมีแต่หดดอกงามๆเขาเจ้าเก็บมาจนเต็มกระตาไปกำนำเขาเจ้ามากินหวานแซ่บว่าซั่นกูชวนหมู่ไปหาเก็บเห็ด ชวนหมู่ไปหาเก็บเห็ดเห็ดรอไปเก็บเห็ดเผาะซั่นเห็ดเผาะหยังคือออกหลายคักหลายแน่แท้บัดนี้แหม ผู้อายบ่เคยเห็น เอามากินมีแต่ดอกอ่อนๆดอกงามๆหวานๆแซ่บไปเบิด ซื้อเลขมึงเด้อ ซื้อ6556นี่ล่ะกับ3553กับ
เดี๋ยวฝ่าเว้าแป๊บนึง65
เออ
56ยังอีกก็35
เออ
53ยังอีก
336กับ69ซื้อติดซื้อๆดอก69ซื้อตัวเก่าไว้พามัน
3663แล้วก็6996บ่
เออเพราะว่า ย่านมาออกเตะก้น
อืม
ไปซื้อไว้ที่ว่ามักนี่คือมัก56 65นี่ล่ะ
มักแห้งบ่
เออมักคิดว่ามันต้องมางวดนี้ มาอีหลี บาดนี้ซื้อไปคุเที่ยงวดก่อนนี่บ่ถูกนี่ ซื้อแค่ไหน อันนั้นปานใดก็บ่ฝันเฮ็ดหยังก็บ่ฝัน แต่ไหนก็บ่ฝันว่าเอ้ากูคือบ่ฝันบ่ฝันก็ถูกนะ คิดอยู่ว่าเจ้าของบ่ฝันมื้อใดก็ท่าสิฝันบ่ฝันได้งวดก่อน <laughs> อย่าเพราะมันบ่ถูกมันงึดอยู่ว่าบ่ถูก งวดนี้ ฝันดี ป่วยซื้อเลขปุ๊บฝันว่าไปเฮ็ดเพาะออกเขาเจ้าหิวมามีแต่ดอกงามๆอ่อนๆแต่บ่มีดอกเฒ่าพอดีกิน ไปกำมันเขาเจ้ามากินปรากฏว่าแซ่บว่าซั่น เบิ่งนำเขาเจ้าโลดยุบเอามากิน ไปเก็บไปหาเอิ้นชวนหมู่ไปหาเก็บ เห็ดมันก็เห็ดหาเห็ดหกอยู่ แม่หกหา ซื้อโลด5665มั่นใจตัวนี้แฮง
มั่นใจเล่นบ่
เออ5665กับ37นี่ซื้อไว้3773นี่อย่าลืม เออ3773กับ56แม่มักที่สุดคือมันตัวรองเว้าซะ
37กับ56 เนาะ
สามมันน่ะสิบ่ทันหนีกับเจ็ดก็สิ มัก
แม่คิดว่างวดนี้มันจะมีศูนย์บ่
พูดถึงสุกันเป็นศูนย์นั่น660ล่ะคันศูนย์คันมีศูนย์ก็0660ติดตัวหนึ่ง แม่ว่าคันมีศูนย์แต่ว่า มาหลายงวดแล้วคิดว่ามันบ่แม่นดอก มันอาจมันสิหนีมาหลายงวดแล้ว แม่เลยคิดว่ามันสิหนีหนีก็ยังหก หกก็คันมีศูนย์มากก็60แต่ว่า65ตัวแม่มัก65 65 35 6 36 37อีกตัวหนึ่งบ่ถิ่มบ่ถิ่มอีหลี สิบ่ถิ่มเลย37กับ9กับ96สิบ่ถิ่ม แต่ว่าที่มักอยู่เดียวนี่ คือ65 65 56นี่มักมักอีหลีนี่มาแน่นอน37นี่คิดว่ามักคันมาเจ็ดนี่ก็คือ37ตัวเดียว คันมาหกก็คือ65
นี่เด้แม่ฝันว่าได้เก็บเห็ดนี่เด้เลข96แม่มันมี96 69มันมี96
ว้าย ฮะ อันเก็บเห็ดบ่ได้กินแล้วปรากฏว่าเห็ดเพาะอ่อนๆนี่แซ่บนะว่าซั่นบ่ทันมีดอกเท่าป๊าดเห็ดเพาะแม่ซั่นซะมาออกไปไปหาเอิ้นหมู่ ชวนหมู่ไปหาเก็บเห็นเขาเจ้าเก็บมา ไปกินนำเขาเจ้าก็แซ่บว่าซั่นมันแซ่บมันหวานแหม แซ่บยำกินกะเปาะเบาะแหมโอ้ยถูกแล้วเลขซื้อนำเพิ่นไปใหม่ๆซื้อมื้อนี้ยามคืนไปฝันแหม
อืมซื้อปุ๊บแล้วก็ไปฝันเล่นเนาะ
คันฝัน คันฝันได้จำได้ม่อๆนี่เลขแม่ถูก
อ๋อ
คันฝันงวดก่อนนี่บ่ อันโอ้ยนอนคืนใดก็บ่ฝันนอนคืนใดก็บ่ฝัน นอนคืนใดก็บ่มีฝันจักมื้อจนว่าเอาแม่งงแล้วเว้ยถูกรึบ่ถูกน้อ แม่ก็งงอยู่คิดอยู่ คิดคุมื้อคุมื้อเอ้าบ่ฝันก็ถูกว่าซั่น คันบ่ฝันนี่บ่ถูกอีหลีเลขจั่งใดก็บ่ถูก คันฝันนี่ถูกแน่นอนเฮ็ดห้าเฮ็ดหก หกห้าห้าหกเน้นเข้าไปโลด ไป แม่ว่าคันมีศูนย์ก็06เท่านั้นเอาเท่านั้น60เท่านั้นนอกหั้นบ่ มีหยังบ่มี
แม่จำไอ้ที่มดฝันได้ว่าที่ว่ามดฝันว่าเจ๊แดง เสียนไหม
เออ
แล้วมือที่มดฝันว่ามดเห็นเจ๊แดงเสียน่ะมันมีงานจุดพลุ จุดพลุขึ้นไปแนมขึ้นไปเป็น พระจันทร์ทรงกลด วันนี้รอบนี้มดฝันคืออันเด้
มันเป็นหยังเลขตัวนั้น
งวดนั้นมันออก095เด้590แม่นบ่
เออ
095น่ะแหม
เออ
มันนี่น่ะงวดนี้ มดฝัน
ฝันเป็น
แต่ว่ามดบ่ได้ฝันจั่งซั้นเด้เป็นพระอาทิตย์ทรงกลดรอบนี้ เป็นพระอาทิตย์
อาทิตย์ส่ง
บ่แม่นพระจันทร์ ฝันว่า ไปอ่ะ คือจังงานบุญนี่แม่คือจังเขาแห่นั่นน่ะแม่แห่ต้นเงินแห่หยังสักอย่างนี่ที่จะอ้อมศาลาน่ะ
อืม ดีเลย
น้องก็ไปล่ำอยู่ในขบวนแห่แหมในฝันนะล่ำมีพี่เดือนกับล่ำอยู่ข้างๆกันบัดนี้ก็เลยแนมขึ้นไปเทิงฟ้าเอ้าพี่เดือนพระอาทิตย์ทรงกลดว่าซั่นในฝันนะบอกกับพี่เดือน
โอ้คันฝันปันนี่แม่นแม่ถือเลขเลย
แต่ว่า
คันฝันเห็นพระอาทิตย์ส่องแสงนี่ถือแห้ง
เอ๊ะแบบมันเป็นพระอาทิตย์ทรงกลดแต่ว่าแนมขึ้นไปอะแม่แนมด้วยตาเปล่าเขาเลยเด้
งามบ่
งาม เป็นคือจังพระอาทิตย์แบบทรงกลดแบบที่เขาเห็นเลยอะ
คันเป็นฝันเห็นอหยังงามๆนี่โอ้
หนูก็เลยว่า
แม่นี่ถือ
หนูก็เลยคิดในใจเอ๊ะเลขจะถึงเปล่าแต่ว่าเท่าตอนนี้อะก็ยังพอเราได้เก่งเลขสำนักใดนะแต่ว่างวดนั้นน่ะหมดมันงวดนั้นมันออก095นะ แต่ว่าหมดว่า ความมักส่วนตัวนะหมดคิดว่ามันจะเป็นตัวนี้
โอ้หกหาถือเลย
065 9กับ6เพราะว่า จะบ่ตีเลขยากเด้ เพราะว่าแบบ รอบนั้นนะฝันเป็นพระจันทร์ไงพระจันทร์เป็นเก้าหนูก็เลยอวยจากเก้าเป็นหกเพราะว่าหนูมีความรู้สึกว่า
เลขติด
เลขมันบ่หนี
หมดเลข
มันเป็นเลขตัวเก่าแต่ว่ามันสิอวย
อันน่ะ เลขติดมันมี3 4 5อันมากคือ5 6
เลขติด
หาก่อนยังถือยังติดอยู่นี่6เห็นบ่
3 4 5แม่นแม่นงวดที่แล้วของแม่ติด6เนาะ
งวดนี้บ่ติด4ติด5ติด6โตติด3 4 5
วันนี้เลขติดมี3 4 5แม่นบ่
แต่เลขมี5ก็คือ5 6
แต่ว่าคันไปเบิ่งคำทำนายเขาเพิ่นว่าถ้าท้องจะได้บุตรชายว่าซั้น
มันสิออก45
อ๋อก็จะได้บุตรไส้นุ่มน้อย
เมื่อคืนนี่ฝั
ฝันตัวใด
นเห็นผู้หญิงสองคนกับผู้ชายย่างมานำกันเลยสามคน
53 63แล้วคันมี5คันบ่ออกกัน 56
ข้อยตีเป็น454 545
มันสิออกหามอยู่แม่
ตัวเลขบ่เคยออกจักเที่ย
เลขมันบ่เคยออก
ก็มันสิออกงวดนี้ล่ะก็ให้นี่เด้
เลขบ่เคยออกกับแม่บ่ซื้อ มันออกไปบ่ได้วันศุกร์
ออกไปภายในวันศุกร์
วันศุกร์ออกบ่ได้วันศุกร์มันมี 6มี7มี5
แต่ว่ามันมีอันนี้ เลขติดแม่ก็มีเด้ล่ะ4กับ5
นั่นแหละ
แต่ว่ามันบ่มาแม่นบ่ตามสถิตินี่มันบ่มาแม่นบ่
เออ มาคือมา56
แต่ว่าก็สรุปว่ายายกองซื้อเลขปุ๊บล่ะ
อ้าวงวดก่อนกับแม่บอก 69มันก็ออก67มันก็ติดอยู่เด้องวดนี้แม่มั่นใจเลย56นี่ก็จักสิเป็นตัวใดกันแน่ล่ะ
ก็ ไปฝันดี ซื้อไว้หลายแล้วบ่
บ่ซื้อหลายเบิดเงินหลายบ่เซาซื้อซื้อตัวละหมื่นสองหมื่นหนึ่งงวดนี้
อ๋อบ่ได้ซื้อหลายซื้อไว้พอลุ้นเนาะ
ซื้อ งวดนี้บ่ซื้อหลาย พอรุ่น
ค่ะ
งวดมันลงทุนหลายคักโพดตัวละ2-3 แสนเบิดหลายแม่เซาแล้ว แม่สิซื้อหน่อย
มันบ่ได้ถูกตัวจังเราเนาะ
โอ้ย
คันเรามั่นใจมันเป็นจั่งซี้ล่ะเลข
69 ก็ออก67เนาะจักสิว่าจั่งใดแหล้วก็มัก6
ถ้าแค่เราจับบ่ถูกนะ
มัก 6งวดนี้ก็มัก6
วันนี้ก็มักหกคือเก่า
6คือ65
65 แต่ว่าความฝันมันปกติลงจั่งซี้เลย095แต่ว่าบ่มาดอก095มดว่ามันสิอวยลงเป็น065สลับกันอยู่สามตัวนี่ล่ะ
โอ้
แต่ว่าบ่รู้ว่ามันสิสลับกันอยู่จังหวะใด
เลขนี่ก็คือสิบ่มัก65
เอาก็65เด้นี่เลขหมดก็065เนาะ
มักอีหลี65คันบ่ถูกก็อย่าว่ากันบ่อันเพราะว่ามักไผมักมันคันมันแม่นก็แม่นคิดว่า
มันก็ตัวเลขแนวทางเนาะ
มันสิแม่นอยู่คิดว่ามันสิมาแล้ว
คิดว่ามาแล้วบ่งวดนี้
งวดนี้มั่นใจแล้ว
เอานะคะ
เพราะว่าฝันแล้ว
ฝันแล้วมั่นใจแล้ว
ฝันจำได้มอๆอันงวดก่อนนี่15มื้อเที่ยงมื้อใดก็ซื่อๆเสี่ยงมื้อใดก็ซื่อๆงงคือกันอ้าวมันเป็นหยังคือบ่ฝันจักเที่ยคันผู้ข้าสิถูกเลขก็ฝันดีเด้อคันแม่นตัวใดก็ฝันดีมื้อใดเว้าจั่งใดก็คือเก่า
บ่ฝันแม่นบ่งวดที่แล้ว
บ่ฝันเฮ็ดจั่งใดก็บ่ฝันแม่ก็งงแม่ก็เว้าไปนำหมู่ซื่อๆในใจแม่นี่โอ้บ่ฝันมันสิแม่นบ่น้อคิดอยู่ในใจ
ค่ะ
งวดนี้ฝัน
งวดนี้ซื้อแล้วฝันเลย
โอ้ยซื้อเลขปุ๊บฝันปั๊บ แม่ซื้อ
บ่มีโชคใหญ่อยู่บ่ท่านผู้ชม
โชคใหญ่บ่ซื้อหลายงวดนี่คันถูกบนล่างมันสิได้
แต่ว่ามดคิดว่าสิโชคใหญ่อยู่เดะเพราะว่ามันฝันเห็นพระอาทิตย์ทรงกลดมดคิดว่ามันจะโชคใหญ่อยู่ดอก
ซื้อโลดซื้อหนักๆโลด
ซื้อหนักๆซื้อตัวใดบ่ทันได้พ้อเจ้ามือเลขอยู่ท่านผู้ชมเจ้ามือเลขบ่มาฮอด
65 65
บ่มีฮอดผู้ใดมาขายเลขให้หมด
โอ้ยบ่ซื้อก็บ่อันนั้นมันเลขบ่ฝันมันก็บ่ทันได้โอ้ยมันบ่ทันได้ออกง่ายดอกมัน25
ประเด็นนี้คือเจ้าของก็บ่ได้ไปไสนำแหละ
26หนึ่ง
แม่นอยู่
ยังตั้ง6-7มื้อบ่ต้องฟ้าวซื้อแม่บ่ฟ้าวซื้อแต่กี้ซื้อไว้ซื้อไว้เดี๋ยวนี้
บ่ประเด็นคือท่านผู้ชมประเด็นที่งวดนี้บ่ได้ซื้อเพราะว่าบ่ได้ไปไสกันนี่เพิ่งจะเดินออกมาหน้าบ้านนะคะมื้อที่7นะคะเพิ่งจะออกจากห้องมาหมดนะ
เซาซื้อแล้ว
อันนี้คือเรื่องจริงของหมดเลย เพราะว่าบ่ได้ออกไปไสกันเลยท่านผู้ชมอยู่แต่บ้านกันเนาะ เอาเดี๋ยวเรามาเบิ่งตัวเลขนำกันเลยค่ะ
อยู่บ้านอยู่คนแล้ว
นี่อันนี้ก็เป็น เลข ฝันของยายกองศรีนะครับเนาะ เลข ตัวเลขชอบของยายกองศรีก็จะมี65นะครับเนาะ56แล้วก็35 53นะครับ69 96นะครับ3663นะครับเนาะ แล้วก็ มา37นะครับตัวนี้นะครับเนาะ37 65นะครับเนาะอันนี้คือเลขยายกองนะครับส่วนเลขติดของยายกองก็จะมี3นะครับเนาะ4แล้วก็5นะครับเนาะ อันนี้งวดวันที่1เมษายน2565นะครับอันนี้ก็คือเลขแก้กล่องที่ชอบนะครับเนาะ ส่วนตัวล่างมันนี่ก็ของมด Channel นะครับเนาะ มด Channel ก็ได้มา095แล้วก็065นะครับเนาะ อันนี้ก็ ให้ท่านผู้ชมได้แคปหน้าจอเอาไว้มึงเพื่อเป็นแนวทางนะครับเนาะอันนี้ก็คือแนวทางของยายกองนะครับเนาะ ของยายกองในงวดวันที่1เมษายน2565นะครับเนาะ ก็ท่านผู้ชมก็ ชอบก็ตามนะครับเนาะใครยังบ่ชอบก็ผ่านไปก่อนนะครับ อันนี้ก็คือแนวทางนะครับเนาะ สำหรับคลิปนี้ช่างเต่านำโชคอะจะขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับเนาะพบกันใหม่ในคลิปหน้า ก็ให้ท่านผู้ชม FC ทุกๆท่านเฮงๆรวยๆในงวดวันที่1เมษายน2565นะครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ